จาปิง เครื่องดนตรีพื้นบ้าน มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายมลายู 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย และรัฐซาบาห์ ประเทศมาเลเซีย และประเทศอินโดนีเซีย ในปัจจุบัน เครื่องดนตรีจาปิงหาดูได้ยากมาก เกือบจะเลือนหายไปจากความทรงจำของชาวมลายู 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ จาปิงเป็นเครื่องดนตรีที่ทำมาจากกระบอกไม้ไผ่ มีความพิเศษเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นเครื่องดนตรีที่สามารถดีด ตี และเคาะในเครื่องเดียว ซึ่งทำให้เกิดเสียงต่างๆ ประกอบด้วย เกเนอีบู เกเนอาเนาะ และคง ผสมผสานเป็นท่วงทำนองที่ไพเราะ ใช้เป็นเครื่องดนตรีสำหรับบรรเลงเพื่อความรื่นเริง บรรเลงประกอบพิธีกรรมเตรี และใช้บรรเลงประกอบศิลปะการแสดง เช่น ซีละ ดีเกฮูลู มะโย่ง รองแงง เป็นต้น จาปิงเดิมเป็นเครื่องดนตรีที่เล่นกันอยู่เฉพาะในกลุ่มซาไกหรือโอรังอัสลี โดยเริ่มมีการเผยแพร่ออกไปยังภายนอก โดยเริ่มจากชุมชนชาวมุสลิมที่มีการปฏิสัมพันธ์กันจนมีความสนิทชิดเชื้อ และนำรูปแบบเครื่องดนตรีของซาไกไปประยุกต์เล่นดนตรีในรูปแบบของตนเอง
Ya, kito namo Asik apo. Ya teko kito duk bukik mulo turun gi mari mulo, ya namo Nako apo kito, Nako. Ya umo kito, ya kito buat nga apo? Buat nga bak ni 20, 45 apo. Kito turun mari sini ni banyak tahun doh apo tu, 17, ha. Ha, dio duk situ.
Lepas tu duk sini ni ado kakah mai, ado gapo tek?
Tak ado apo kito. Dio kakah mai hok dale hute mulo kito duk tinggal belako doh.
Oh, tinggal.
Ha, tinggal hok supik gopo mulo tak ado doh lah. Pah yo ado lagi hok ore adik-adik kito ko atas bukit tu dio pakai lagi, goni pun ado. Yo besar, besar, besar-besar tu pun kito mek kito dio wak pun. Dio wak ni dio, ha, dio wak so goni ni dio tahe lamo setahun lebih pun baru dio tukar wak hok lain pulo, dio wak nga rote berah, rote berah. Pah dio buat tigo pun, dio wak tigo. Pah dio main, kalu ore tu nok, dio banyok ke hok daro hok mano tak main pun goni dio ore tuo-tuo bek tu dio main. Dio tak ado mano lah ni ni. Tak ado lah main, ha, main sajo bek tu.
Tapi lo ni kalu puok lain ni ado duk main lagi goni ni?
Ado, ado. Hok tuo-tuo ado lah dio main.
Namo gapo doh?
Kering buluh.
Kering buluh.
Ha, kering buluh ni, kering buluh.
Tapi yo ajar dak ko ore ni, puok budak-budak we rumah ni?
Dak, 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 tak ado ni.
Ado ajar, yo main wi dengar sajo.
Ha, wi dengar sajo yo. Tak ado, tak ado nok gere gapo ke dio tu dak, pakat tengok bek tu sajo.
Oh.
Tak ado aja ko ore, budak-budak belake
Tak ado, dah? Tak ado, tak ado.
เขาเรียกว่าออรันอัสลีเนี่ยฮะ มีอยู่ห้าครอบครัวนะครับ 26 คน คนไทยแล้วนะครับ ได้สัญชาติไทยมาแล้วนะครับ ประมาณ 1 ปีนะครับ
จังหวัดนราธิวาส มีการสืบทอดเครื่องดนตรีพื้นบ้าน จาปิง ในพื้นที่อำเภอยี่งอ อำเภอเจาะไอร้อง และอำเภอสุไหงปาดี เป็นเครื่องดนตรีที่ประดิษฐ์จากวัสดุใกล้ตัว มีวิธีการทำไม่ยุ่งยาก และมีการรักษาเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยนายมะรอบี ยะโกะ ได้ให้ข้อมูลว่า นายบือราเฮง แยนา ครูภูมิปัญญาพื้นบ้านของชุมชน ซึ่งเป็นน้าของตน เป็นคนแรกของชุมชนบ้านกือรง ที่ได้ประดิษฐ์เครื่องดนตรีพื้นบ้านจากไม้ไผ่สีสุก และเรียกเครื่องดนตรีชนิดนี้ว่าจาปิง และได้ถ่ายทอดจากภูมิปัญญาการทำและเล่นเครื่องดนตรีจาปิงให้แก่ตน โดยการเล่นจาปิงประกอบศิลปะการแสดงซีละ มีอยู่ที่อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส สำหรับวิธีการทำจาปิง ลำดับแรก นำไม้ไผ่ที่ตัดแล้วมาตัดกระบอกไม้ไผ่เป็นท่อนๆ ความยาวประมาณ 60 เซนติเมตร จากนั้นขุดผิวไม้ไผ่ให้เรียบ เจาะรูตรงกลางขนาดประมาณ 1 เซนติเมตร ตรงกลางที่ลำปล้องปากกระบอกทั้งสองข้าง เพื่อให้เกิดเสียงการดีดจังหวะของฆ้อง นำหวายที่เตรียมไว้มัดให้แน่นทั้งสองข้าง เพื่อป้องกันไม่ให้เส้นไม้ไผ่ขาด เลาะผิวไม้ไผ่ข้างละสองเส้น เพื่อทำสายดีดเสียงฆ้อง นำไม้ไผ่ขนาดเล็กมาเหลาให้เรียบ ความยาว 5 เซนติเมตร เมื่อเสร็จแล้วสอดไว้ที่เส้นไม้ไผ่ทั้งสองด้าน เจาะรูขนาดเล็กตรงกลางที่ลำปล้องปากกระบอกไม้ไผ่ เพื่อให้เสียงการตีเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ และสุดท้ายนำกาบหมากหุ้มปากกระบอกไม้ไผ่ด้านข้างที่เจาะรู และมัดด้วยหวาย เพื่อทำที่ตีให้เกิดเสียงกลอง
Lepah tu sayo mitok besar hati deh pado tuo-tuo kapung, ahli kapung kito tu. Tok kiro lah kapung mano-mano pun. Raso nok molek hati demo, hati kito pun supo lah. <laughs> Kalu mai bendo tu molek, baik mai caping kito ni. Mai tera rumoh. Sayo sudi, sayo jemput, sayo sanggup lah demo nok mai tu.
จะเห็นได้ว่าพื้นที่จังหวัดนราธิวาสมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภูมิปัญญาประดิษฐ์การเล่นจาปิง มาจากกลุ่มดั้งเดิม ก่อนที่จะมีการประยุกต์นำมาใช้บรรเลงประกอบกับศิลปะการแสดงและพิธีกรรมต่างๆ เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สืบทอดต่อกันมายาวนานจากรุ่นสู่รุ่น แต่ในปัจจุบันวิถีชีวิตและสภาพสังคมได้เปลี่ยนแปลงไป ทำให้ความนิยมในการเล่นจาปิงลดน้อยลง เสี่ยงต่อการสูญหายในอนาคต มีความจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมให้มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาการประดิษฐ์และการเล่นจาปิงอย่างเร่งด่วน เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และพัฒนาเพื่อไม่ให้สูญหายอยู่คู่ชาติตลอดไป